นะครับบรรยากาศ หน้าร้าน ก็เป็นจั่งซี้ละธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ปกคลุมด้วยใบไม้ใบหญ้านะครับ เขียวชอุ่ม นะก็สิมีสะพานครับ สะพานข้ามมา พิกัดก็คือ ตรงนี้ก็คือหลังพุทธมณฑลเนาะเป็นถนน หลังพุทธมณฑลครับเดินเข้ามาก็มีเก้าอี้นะครับ 2-3 ตัว ใหญ่ไล่เลี่ยงกันอยู่นะครับ ฝั่งพุ่นก็มีแต่มื้อนี้ฝนตกครับ ถ้าฝนบ่ตกฝนบ่จื้นก็นั่นล่ะปกติถ้ามุมนั้นก็ ผู้ใดแห้งเหล้าเมาเหล้าก็ไปนอนอยู่อู่นั่นได้นะครับ ส่วนมากก็นี่หน่อยแล้วก็นอนอยู่หั่น <laughs> มีพริกพร้อมครับแล้ว ขายพริกด้วยถุงละ20 บาทนะครับพริกบ้านๆของเราเนาะมึงที่ล่ะ20 บาทป๊าดเอาไปตำแก้วนี่ นะครับ ก็เมนูครับเมนู ข้าวผัดหมูไก่กุ้งหมึกข้าวผัดต้มยำสุกี้ต้มยำ ข้าวผัดแหนม ต้มแซ่บ นะครับเมนูเขา เบอร์โทร ติดต่อป้ามาได้เด้อ ครับติดต่อผู้ใดที่กินผู้ใดที่นี่ก็สั่งเขามาก่อนได้ครับ พิกัดก็คือหลัง พุทธมณฑลสวน พุทธครับร้านอยู่ในสวน บรรยากาศก็ บรรยากาศดีดีครับผมผู้ใดอยากมักบรรยากาศก็มานะเบอร์โทรก็ติดต่อ มาได้ ขายทุกอย่างนะว่า มีน้ำผึ้งด้วยน้ำผึ้งเดือน 5นะครับ ขวด130 บาท น้ำผึ้งแท้ๆนะครับ
เอ๊ะมาจาก กะเหรี่ยง
โอ้มาจากกะเหรี่ยงครับลุง
กะเหรี่ยงมันหาทางเมืองกาญ
อ๋อเมืองกาญ
เออ
จากเมืองกาญนะครับ น้ำผึ้งแท้ๆขวดละ130 บาทถูกมากเพื่อนๆถูกมากแวะเข้ามาอุดหนุนกันได้ ครับก็เครื่องดื่มเราก็
ส่งให้ได้ถ้าสั่ง
ทางอยู่ที่ไหนก็ได้ส่งไป ซื้อก็ส่งไปสุรินทร์
<laughs>
ส่งไปสุรินทร์ส่งไป
อ๋อ
ชลบุรี
นี่ก็ส่งด้วยแล้วครับลุง
ชุมพร
อ๋อส่ง
ถ้าใครซื้อนั่นก็ส่งไปได้
ครับส่งทั่วประเทศติดต่อลุงมาได้ครับที่เบอร์
เออ ได้ได้12 เออ
0640528312 นะครับติดต่อเข้ามาได้
เออ
ครับผม <laughs> นี่ครับ นี่ครับ เครื่องปรุงเขามีเยอะแยะมากมายเนาะ เรียงรายกันมา มากินกันได้นะครับ กินมาซิมฝีมือป้าของเขา เอาป้า ผัดกะเพรา เป็นผัดกะเพราหมูกรอบนะครับ นี่เขาเห็นภาพชัดๆครับ โอ้น่ากินมาก ซอสหอยนะป้า ซอสหอยเข้าไป
อาย
ปลาตามสบายเลย <laughs> ผมถ่ายไว้ปลาตามสบายเลยเอายังไงตามสบายป้าเลย โอ้กินนี่หอมเตะดังนะเตะดัง <laughs> เตะดัง
นี่ อย่างเนี่ยกำลังกินอยู่ เฮ็ดเดี๋ยวจะเหยียบ
อ๋อ มา มา ยำรวมมิตร จับต้อง ผักสลัด
เดี๋ยวโทรหาแม่นั่งกินข้าวก่อน
พูดก็เปิดแล้ว
อิ่มเหรอ อิ่มอิ่มอิ่ม
ไข่ดาว
อิ่มอิ่มอิ่ม
อิ่มแล้ว
คืออิ่มเรื่องเหรอ
หน่อยสู่ตายได้หน่อย
อืม อิ่มบ่อิ่มง่าย
นะครับ ครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กระทืบไลค์เหยียบ subscribe ให้เฮานำเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ได้เฮ็ด ช่องต่อไปนะครับผมเนาะ ก็ <coughs> เนาะแซ่บๆกันพี่น้อง ข้าวร้านป้านะครับ แต่ฝนบ่ตกดีอยู่ พิกัดก็ หลังสวนพุทธนะครับ สวนพุทธมณฑล แล่นเข้ามาหลังสวนพุทธ ไปมีถนนเส้นหนึ่งครับอ้อมหลัง ครับ เลี้ยวเข้ามากะอย่างที่
ชอบไหม
<coughs> ให้เบิ่งคลิปตั้งแต่แรกนะครับผมเนาะ ก็สิบ่ค่อยมีป้ายอิหยังหน้าร้านปานใดนะครับแต่ว่าสังเกตดีเข้ามากับ นี่แหละก็มี น้องหมา 2-3 ตัว ต้อนรับอยู่นะครับ ย่างมาก็มีโซน ไอ้ผู้ใดแห้งผู้ใดเมา <laughs> ไปนอนได้ <laughs> นอนท่ากินได้ครับ แต่ว่าอาหารนี่ถูกสะอาดนะครับ แล้วก็ รสชาตินี่แซ่บอีหลี
อึ้งบ่ บ่ ลืมน้ำ ลืมน้ำเอาออกไปได้บานนี่ ออกไปได้
ขาลังแล้ว ปลาหมึก ยำรวมมิตรนะครับ ราคาแสนถูก รสชาติกลมกล่อม มีหมู กระเทียม กุ้งปลาหมึกครับ ผักพวกผักพวกนี้เนาะ ราคาเป็นกันเอง โอ้ ครับหมูกรอบ หมูกรอบชิ้นเบ้อเร่อเลย เดี๋ยว <coughs> เราต้องแบ่งครึ่งหน่อยนะ มันตอนใหญ่โพด
อ่ะ
มาเลยพี่น้องแซ่บๆกันเฮา อย่าลืมนะครับกระตืบไลค์กด subscribe ให้นำแน่ก็แล้วกันกดติดตามปุ่มแดงๆครับผม บ่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะครับผมเนาะ จั่งใดเนาะเพื่อน พี่น้องทางบ้านช่วงนี้ก็ ฝนตกแน่ครับ มองกับน้ำท่วม ก็ ฝากเป็นกำลังแรงใจเนาะให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ ผ่านพ้นไอ้อุทกภัยครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับผมสู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ สองสาวบ่มีแนวเว้าเลยบ่ <laughs> เพิ่นนี่อ้อมหัวมาอ้อมหัวแขวมาครับ เบิ่งติล่ะโอ้ยเพิ่นก็ผู้งามเด้เบิ่งอย่างหนึ่งก็ได้
กินยากจักหน่อยบ่
<laughs> แซ่บบ่นะ
แซ่บ
มะเขือเทศ ใส่หน่อยอ่ะ
ยำแซ่บแล้ว
แบบ แบบยำ รสชาติพริกเปรี้ยว
ยำแซ่บ
ถึงใจ
ชาติกลมกล่อมเนาะ เผ็ดนิด เปรี้ยวนำหน่อยๆ หมูกุ้งปลาหมึก ครับ <coughs> บอกเลยว่าแซ่บ กระเพราหมูกรอบกับ บ่ใช่ย่อย อย่าลืมครับแวะมาอุดหนุนป้ากันได้นะครับผมเนาะ หลังสวนพุทธ บรรยากาศบ่ต้องห่วง มื้อนี้ฝนตกซื่อๆนะครับ อาจจะแบบจืดจักหน่อยนึง
อิ่มเลย
โอ้ยอิ่มแล้วบ่จัง
อิ่มแล้วเด้
<laughs> กดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับ ถ้าอยากพ้อสองสาวอยู่นะ <laughs> คือว่ามะเขือเทศคือบ่กินเบิด ได้หรอ
บ่อยาก
เอาไหม
บ่อยากอิ่มอิ่มแล้ว เบิดเลย
อิ่ม
ครับ เอา โอ้ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ก็ เรียบร้อยครับผมเนาะสุดท้ายท้ายสุด ก็ฝากคลิปไว้ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่กับ อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe ใส่พ่อสองสาวนี้เนาะ <laughs> กดไลค์กด Subscribe ไว้ให้นำแหน่เด้อครับผมเป็นกำลังแรงใจให้อ้ายคำชะพาเพลินครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ <laughs>